อยากให้เป็นเรือนใจอยากให้ว่าคำทำบุญทำทานเนี่ยการทำบุญการทำทานเป็นที่รักของเราการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เป็นงานของเราเป็นธุระของเรา เป็นความจำเป็นของเราเหมือนเราจำเป็นต้องดูแลลูกผัวครอบครัวอย่างนี้นั่นนะ ความหมายให้มีเห็นความจำเป็น เป็นเนื้อแท้เป็นความจำเป็นของเราเองถ้าเราเห็นความเป็นจำเป็นของเราได้ เราก็จะเกิดความลื่นไหลความเข้าใจความเอาใจใส่ มันก็จะเป็น อะไรว่าเป็นอริยทรัพย์ประดับของเราอยู่เรื่อยๆไม่ใช่ว่าสร้างกุฏิเสร็จค่อยจะมาเป็นอริยทรัพย์ไม่เริ่มเป็นอริยทรัพย์เริ่มเป็นความเห็นตั้งแต่เรามีเจตจำนงจงใจที่จะสร้าง แล้วก็บอกบุญขนขวายหาบอกพี่บอกน้องมาก็เป็นอริยทรัพย์ประดับอยู่ที่ใจขึ้นมาแล้ว นี่ธรรมที่วัดป่ามงคลธรรมจะสอนไม่ใช่ว่า ทำบุญทำทานสร้างกุฏิแล้วก็ไม่มีความหมายเจ้าของเขาก็ไม่อยู่ อย่างที่เขาว่าทำทานนะ ทำอยู่ในทานแต่อาจารย์สอนพวกเราทั้งหลายทำที่อยู่ในทานทานที่อยู่ในธรรม ถ้าคนไม่มี ธรรมนี่เขาไม่ทำทานเลย ไม่ใช่ว่า ทานแล้วก็ทิ้งไปทิ้งไปไม่ผู้มาเกี่ยวข้องกับพระอาจารย์ก็เลย มีแต่คนใจใหญ่ๆทั้งนั้นแหละใจใหญ่ก็เลยต้องเก็บหอมรอมริบ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์แม้กระทั่งอริยสงฆ์สาวกก็ตาม ก็ไม่ได้ต่างจากพวกสร้างรังพึ่งหาน้ำหวานดอกสั่งสมไปเรื่อยๆเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยสร้างเป็นความเห็น สร้างวัตถุขึ้นมาด้วยเป็นวัตถุธรรมวัตถุทานขณะเดียวกันก็เป็นความเห็นที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ทำทานด้วยความฉลาดทำทานด้วยความเข้าใจ ว่าตัวเองขณะได้มาศึกษาได้มาปฏิบัติได้มาอยู่วัด3 วัน 7 วัน 5 วัน 7 วันก็ยังดีถึงเพียงนี้ เราเห็นคุณเห็นค่าของสถานที่เห็นคุณเห็นค่าของการไม่คลุกคลีตีโมงกันความหมาย เห็นค่าของคุณค่าของเสนาสนะที่เดียว อยู่คนเดียวเราเหมือนพระพรหมอยู่สองคนเราเหมือนเทวดา อยู่สามคนสี่คนเหมือนชาวบ้านเพิ่นว่าความหมาย อันเราก็จะพัฒนาของพวกเราไปในลักษณะประเภทนี้ ที่วัดป่ามงคลธรรมก็เลยเอาธรรมนำหน้า ธรรมที่อยู่ในทาน ทานที่อยู่ในธรรมถ้าเราเข้าใจได้แล้ว มันจะเป็นพลัง